ดีครับท่านนายกทักษิณ ครับ เนื่องจากวัน ใกล้วันคล้ายวันเกิดท่านนายกทักษิณ พวกเราชาวเสื้อแดงทัพยา55ขออวยพรให้ท่านนายกทักษิณ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและกลับมาเป็นขวัญใจของชาวไทยตลอดไปครับ Happy birthday
ท่านนายกคะทุกปีอวยพรวันเกิดอยู่ที่บ้านค่ะ ปีนี้ได้โอกาสมาอวยพรท่านนายกขอให้นายกมีความสุขมากๆนะคะ และขอให้ได้กลับมาประเทศไทยเร็วๆนะคะ คิดถึงท่านค่ะ Happy birthday
สวัสดีครับท่านนายกทักษิณ 26 กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ชาวนครสวรรค์ ขอส่งใจอวยพรเป็นกลอนมาดังนี้นะครับท่าน ท่านทักษิณจากไกลไปจากบ้าน 70 เดือนผันผ่านนานเหลือหลาย พวกเราเฝ้าตั้งตามิวางวาย รอวันได้ต้อนรับกลับไทยแลนด์ 26 กรกฎามาอีกหน แดงทุกคนรับรู้ เป็นเรือนแสน ถึงจะอยู่แสนไกลในต่างแดน ใจแนบแน่น ผูกพัน ทุกๆคน ขอให้มีแต่สุข ทุกสถาน จะทำการสิ่งใด สำฤทธิ์ผล ทั้งทวยเทพเทวาช่วยพาดล สิ่งมงคลช่วยป้องกันภัยให้ยั่งยืน จะร่วมรักสามัคคีรอคอยท่าน ชาวนครสวรรค์ขอส่งใจไปทุกหน ขอเคียงข้างอยู่กับท่านอย่ากังวล พร้อมทุกคนรอรับท่าน กลับบ้านเราขอให้ท่านมีความสุขในวันเกิดนะครับท่านนายกในดวงใจของพวกเราครับ
เราขอสัญญาว่า เราจะรักกันตลอดไป